สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่น่ารักของฟ้าทุกท่านนะคะ วันนี้ฟ้าพาลูกค้ามาพบกับที่ดินแปลงใหม่แปลงสวยของเรานะ ที่ดินแปลงนี้พิกัดอยู่ที่อำเภอหนองเสือนะคะคลองเก้าอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ ลักษณะพิเศษติดถนนสามด้านเลยนะคะ ลูกค้าติดถนนหลักเลียบคลองตรงนี้นะคะ ยาวถึง หกสิบ เมตร ติดถนนในซอยตรงนั้นที่ลูกค้าเห็นไกลๆตรงนั้นนะคะ ลูกค้ายาวเข้าไปถึง หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะ แล้วก็มีถนนด้านนั้นด้วยนะ ลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยสิบ เมตร ที่สิบเอ็ดตารางวานะคะ ราคาเหมายกแปลงอยู่ที่ สิบ ล้านบาทถ้วนนะ ราคานี้ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนทั้งหมด แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าลูกค้าอยากแบ่งได้ไหมได้นะ แบ่งได้สี่ล็อกนะคะ แปลงด้านในนะคะอ่าห่างจากถนนคอนกรีตเส้นที่ฟ้าหนึ่งล้านแปดแสนบาท แต่สำหรับค้าขายอาคารพาณิชย์ตรงนี้นะคะ หน้าติดถนนคอนกรีตตรงนี้ สามสิบ เมตร แบ่งขายอยู่ที่ หนึ่งไร่สามล้านห้าแสนบาทนะคะ น้ำไฟครบทั้งสามด้านเลยค่ะ ลูกค้าเอาไปต่อยอดทำธุรกิจทำกำไรได้นะ หลักเลียบคลองเก้าเลยนะคะ ห่างถนนรังสิตนครนายกอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อนะ เบอร์ฟ้านะคะ ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า เจ็ด สาม เก้า ห้า เจ็ด ค่ะ ไอ ดี ไลน์ฟ้านะ ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด นะคะ เชิญลูกค้าดูบรรยากาศรอบๆได้เลยจ้าแล้วพบกับที่ดินแปลงใหม่ที่ฟ้าจะนำมาเสนอเรื่อยๆนะคะสำหรับแปลงนี้สำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากค่ะ